การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ที่แม่น้ำโขงอันกว้างใหญ่ มีตำนานเรื่องเล่าของพญานาคผู้ยิ่งใหญ่กับสาวงามที่เป็นมนุษย์ ได้รักกันเรื่องมีอยู่ว่าในแม่น้ำโขงมีพญานาคตนหนึ่งนามว่า สุวรรณนาคเป็นผู้ที่มีอำนาจและความเมตตา มีหน้าที่ดูแลความสงบสุขของสายน้ำและสรรพชีวิตทั้งหลายใต้ผิวน้ำ พญาสุวรรณนาคนั้นมีหัวใจที่โหยหาความรักที่แท้จริง มาเนิ่นนานหลายพันปีก็ยังไม่พบคนที่ใช่ วันหนึ่งพญาสุวรรณนาคขึ้นมาเหนือน้ำ เขาได้เห็นหญิงสาวชาวบ้านที่น่ารักสวยงามนามว่า ลาวัณ อยู่ริมฝั่งแม่น้ำหญิงสาวผู้นี้เป็นคนอ่อนโยนและมีจิตใจดี ชอบช่วยเหลือและเป็นที่รักของชาวบ้าน พญาสุวรรณนาคที่ได้เห็นลาวัณครั้งแรกนั้น ก็รู้สึกถึงความรักทันทีหัวใจของเขาถูกดึงดูด ให้เข้าหาเธอแต่เขารู้ดีว่าความรักระหว่างมนุษย์กับพญานาคนั้นเป็นสิ่งที่ไม่อาจเป็นไปได้ พญาสุวรรณนาคจึงแอบขึ้นมาโดยแปลงกายเป็นมนุษย์รูปงามเมื่อลาวัณกับชายหนุ่มได้พบกันก็เกิดความรัก และพญาสุวรรณนาคก็ได้แอบขึ้นมาพบกับลาวัณที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ อยู่เป็นประจำวันหนึ่งชาวบ้านเริ่มสงสัย และรู้ว่ามีพญานาค แปลงกายมามีความสัมพันธ์กับลาวัณชาวบ้านจึงไม่พอใจ กลัวว่าลาวัณจะถูกหลอกเพราะนาคกับคนไม่อาจอยู่ร่วมกันได้ จึงกีดกัน ไม่ให้ลาวัณไปพบชายคนนั้นอีก เมื่อพญาสุวรรณนาครู้ว่าชาวบ้านกำลังขัดขวางไม่ให้เขารักกับลาวัณจึงโมโหจะมาพังหมู่บ้าน เมื่อชาวบ้านต่อต้านแรงของพญานาคไม่ได้ จึงยอมให้ลาวัณกับพญาสุวรรณนาครักกันได้ แต่มีข้อแม้ว่าจะไม่ให้ลาวัณอยู่ในหมู่บ้านอีกจึงขับไล่ลาวัณกับพญานาคที่แปลงกายเป็นชายหนุ่มออกจากหมู่บ้านไป เพื่อป้องกันไม่ให้พญานาคสุวรรณนาคขึ้นมาก่อกวนอีก เมื่อพญาสุวรรณนาคพาลาวัณลงไปใต้บาดาล จึงทำการแสดงฤทธิ์แปลงร่างลาวัณเป็นนาคเช่นกัน เพื่อจะอยู่ใต้น้ำด้วยกันได้อย่างมีความสุข และหลังจากนั้นผ่านมาเนิ่นนานก็ไม่มีใครพบหรือได้ข่าว พญานาคทั้งสองอีกเลยเมื่อเวลาผ่านไปสิ่งที่คงเหลือไว้ ก็แค่คำเล่าขานซึ่งเป็นตำนานรักระหว่างนาคกันคน พอมาถึงปัจจุบันณที่แห่งนี้ก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ซึ่งได้มีรูปปั้นตั้งไว้ริมแม่น้ำโขงให้คนได้มาเที่ยวชมกัน เพื่อเป็นอนุสรณ์เล่าขานเรื่องราวตำนานต่อไป